สู้อย่างเดียวไปข้าจันให้เจ้าถือเอาหอของพี่สิอุ้มลูกน้อยไปค่อยทาพี่ยุห่มแดงเด้อเดี๋ยวเบิ่งแน่ล่ะ
จังได
ขี่ปากเข้ามาทางหลังเจ้าพุ่นน่ะ
ก็นั่นละปตาจะไล่
มันแม่นฝนที่ตกที่ไปลี่
แล้ว อัน
ไปลี่ไปซ้อนเด้อล่ะใช่ล่ะ
เสียงลมกับบ่ทำเสียงฟ้าดิมันเป็นอย่างบวยเบาบ่หันขาดคำมันคือตกบือบือตกหึมหำหึมหำมาแล้วพี่จูน
มีแต่ห่มบักม่วง <laughs> แสดงว่าฝนสิตกมันสิล้มมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปหาตัดกดตัดไม้มาไว้ดอกทาพี่อยู่ห่มไม้ด้วยล่ะเด้อ
เดี๋ยวอันยางจัก2 3 9เด้อฮะพ่อมีบ่องบังลมบังฝนปตาจะลากกสิทาพี่ยมองหันละจะเฝ้าไปจัก2 3 9ก่อนเด้อ ตอนนี้ มาสิเล่าภาคเพื่อนนิทานเรื่องนางปัตตาก่อนเด้อ โอ้ยตอนนั่งขึ้นไปหาพ่อแม่นางทางบ้าน ทั้งเธอพามันทอง10 เดือนเต็มจวนสีโคลด นางทั้งหิวหอดเปรียเพียละเขียอ่อน เดินทางย้ำหน้าแรงแดดกะซองละอองไอเงียบพ่อปานไฟควรโลกกะจุดเล่าเผาเนื้อบัดย้ำเพียอิดลากะเศร้าเฮียงเข้าสน ตีนรับบ่มบอบช้ำน้ำเสียนทางเทียง คำลงแรงตะวันใหญ่อัดสะดงลงต่ำมีเมฆดำหอกหุ่มหน้าผ้าฟ้าสดบ่เบย พระภัยเชิง พัดไม่ต้องงาสาขา กวย ค่ายตั้งฝนสิตก คืนขนองเสียงฟ้า บอกสามีไม้นาบลบฝน เข้าส้นโหมฝนทั้งตกทั้งลม ปัตตานางเกิดปวดท้องคิงสะบันสัน พี่จุนพี่จุน เจ้าเขียนมองหลบฝนไปพี่จุนปัตตาจะล่าเจ็บท้องหยุดยัดจุดยัดจุดยัดกันแล้วพี่จุน โอ้ยทั้งลูกน้อยผัดแทงไห้ นับ ฝนกะขัวขวยหอ ว่ากำเว้นฉัน ระวังทางบ่มีบ้าน ดงกันดานเหวห่วยผสมกันกับลงป่าเจ็บท้องมาแต่ละที โอ้ยพ่อปานตีด้วยคอนสวงสีมังแตกสลาย ลมกำมัดสวัสดโอ้ย โอ้ยโอ้ยสมันเจ็บเพียงที่นี่เนาะบรรลุคนแหลกคนกกหัวปีนั้นคือมันมีอาการแบบนี้อันนี้นะเทิงทางทองยันแม่โอ้ลูกหลานจะยันเถาะจะยันแม่เจ็บ โอ้ยสวงสีมางแตกสลายท่วมกำมัดสวัสดปันทอง ปันปวนอุทนเน จึงบอกผัวแห่งหักเลือกสถาน เศร้า ยัง สั่งผัวให้ไปตัดฟดไม่ใบตองมาของนาง ทั้งเท่าทำเงือบให้พ่อได้หลบอยู่สนฝนกังห่มบัง นางจึงจุงลูกผู้น้อย ไปคอยพ่ออยู่กกเด ฝนตกมาเก่ง ท้องกาเจ็บ ทน น้ำตาน้องปานใส่น้ำสยายผมก้มหน้าจู ทั้งสงสารอิดดูโลกของตนกับพ้องนั้นเพพาเปียกปอน เจ็บอุทนไม่ลง ฟ้าขนองคำรามนาทีน้ำกะน้องเจอ ลมพัดไม่ทางถึงคือสิหักคนหนึ่งบัดลมต้องพัดตีนะ เจ็บทวีทางท้อง ง ปากของตนบ่ทนจูกหูกะอือโพหูตากะไลพองนั่นทนกันหน่วงหนาว กลางแขนความกอดอกลูกอ่อนคนกกเนียบติดอกติดสวงลูกกะหนาวเต็มเจ็บ ถูกเทนู ปัตตา โอ้ยนี่พ่อคำบาลืนพ่อลืนเมพีเกขมอนรก มันคือสิเป็นอาการแบบนี้ละ ฝนกระตกลูกกระห้อง ท้องกระเจ็บพ่อท้องผู้อยู่ในท้องก็คือสิมันยันเอายันเอาคือสิเป็นผู้ชายวะ ลูกหลาจะสยันท้องแม่ท้องแม่กระเจ็บ โอ้ย ถูกเทโน ปัตตา ง ขันบ่ลืนพ่อบ่ลืนแม่ก็คงสิบ่ได้รับกรรมถึงขนาดนี้ โอ้ยทุกเทโนปตาหองม่วงไปใส่กับมัวมืดฝนกระตกฟ้าขหองขนองตึง พองวีโอ้ โอ้ โอ้ย ตาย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 สมาวินเนียวินแห้งแต่ทีนี่ จะใส่กับแม่ทอบักลาเอ้ย อายเจ้าขอดง่ายคนนี้ได้เมลูกคนกระจวกออกลูดปัดเจ้าสัจมาใส่กับแม่เทลูกลาแม่เจ็บดี เกิดวินเวียนแต่ละครั้งใจ บ่ขาดทอใส่ไหม เข้ามาไก่พ้อยพาจาติกาพงเสือ บางเถิดนางก็คิดสมน้ำหนักตัวเองที่ทำสัวครอบกูรักนี่ผัวจังได้เป็นแบบนี้ผัดนางเบาคิดไป ก็บ่ได้ดูถูกความสามารถพี่จุนจักเม็ดดอก เพิ่นสอนหยังก็จำเอาเมดแต่ว่าใจของโตมันจิตโคตรเอ ถ้าไม่อินเทพไทยเพิ่นลงโทษบ่ปานี้ คอยสามีไปตัดโฟดก็บ่เห็นคืนคง ปัตตานางก็เลยส่งเสียงเอิญ เอิญสามี ให้คืนเท พี่จุน พี่จุนเอ้ยพี่จุน สุมมาไต่เอืองเห็นคนทั้งนั้นบ่ซื้อนายจุนถือมีดโตเด้อเห็นบ่เห็นบ่พี่จุน ปาตานางเลยเอิญ สาบมี ไข่คืนเท สร้างมามิดสีลีดแนวว่าของแข่งฝน แนวว่าของแข่งฟ้าจังไหนว่าสิแข่งไหวตอนนี้หยุดพักไว้ ปาตาปวดอุทนนัก ฟังสามีสุดที่รักสิเกิดภัยอันใดตอง สิได้ขึ้นมาหาน้องปตานางอีกหรือบ่ ท่านจงตั้งใจรอปตานางขอพักไว้ พักไว้บ่ท่านออกลูกน้อยขอเศร้าไว้ ก่อนลาเด้อ No.